ลูกาโก ออกไปขวาครับฮาคิมซีเยกให้มาที่ริเจมครับไหลต่อมาที่โรเมลูลูกาโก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 
โอ้โห
มาเด้ ยาฮู ดูครับจังหวะภาพช้าครับจ่ายต่อมาแล้วปัดโค้งเข้าไปเลยครับ 1-0 แล้วครับ 1-0 แล้วครับจันดาบ
หนักแล้ว <chuckles> อลิซอนหัวตกด้วยโอ้โหแต่ว่ามุมนี้ยังไงก็เข้าฮะลูกากูคมอยู่แล้วด้วยฮะ
Redfox Gaming สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่จันดับครับผม
สวัสดีจานป๊อป Redfox เลยครับผม
ครับอยู่กับเพจ Redfox นะครับผมวันนี้จะมาเล่น Pesmobile นะครับในการจำลองแมตช์การแข่งขันนะครับเป็นฟุตบอลคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศนะครับระหว่างสิงห์บลูเชลซีครับจะปะทะกับลิเวอร์พูลของดับไฟนะครับผมไอ้
อ่า
มาเด้มาเด้
ก็มาดีครับ
เฮ้ยติดแล้ว
อัปเดตโอเค
โอ้กว่าจะติดครับท่านผู้ชมครับ จับประมาณ6รอบนะครับ
<chuckles> โอ้โหจานป๊อปแรง1,600
เอาละครับมาดู
เถื่อน
line up ของเราครับ line up ของเรา ประมาณนี้นะครับยืมปีเตอร์เช็คตัวหนึ่งนะจานรับนะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
หาเกป้าไม่มีเดี๋ยวดูทางฝั่งดับไลท์หน่อยครับผม
<chuckles>
ยอมแพ้โอ้ยฟีมิโน่
มา 7 นาทีต่อเวลาจุดโทษนะ เล่น
ครับ
ผมมีอะไรจะบอกอลิซอนผม
ว่า
หัวอย่างนี้เลยอลิซอน
<laughs>
<chuckles>
โดนแน่ๆโดนแน่ๆ
ฟอร์มดีด้วยอลิซอนผม
เอาละครับเกมเริ่ม เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับบอลอยู่ที่เฮนเดอร์สันครับ ไปที่ฟาบินโญ่ครับฟาบินโญ่ให้มาที่เตียโก้ เตียโก้ปาดขึ้นมาครับอันดูโรโบซันโรโบซันยังไงครับมาเจอกับฮาคิมซีเยกครับซีเยกตัดได้แล้วไปที่โรเมลูลูกากูลูกากูลากขึ้นมาครับจังหวะนี้โรเมลูลูกากูจัดทักทายก่อนฟานไดครับ แข็งแกร่งเลยครับสัปดาห์นี้เป็นฟอร์ม A ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โมเมซาร่าครับ ซาร่าจ่ายขึ้นมาที่ฟีมิโนแล้วเตียโกซินบามาแล้วครับเอชิเวล เวียไปที่พูลิสิตครับ พูลิสิตดึงจังหวะพูลิสิตโดนบีอยู่จังหวะนี้ยังหนีไม่ได้โอ้โห ครับเข้ากลางมาครับเชลซีไปที่แมนสันเมาครับ ลูกาโก ออกไปขวาครับฮาคิมซีเยกให้มาที่ริเจมครับไหลต่อมาที่โรเมลูลูกา โก
โอ้
โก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 
โอ้โห
มาเด้ ดูครับจังหวะภาพช้าครับจ่ายต่อมาแล้วปั่นโค้งเข้าไปเลยครับ 1-0 แล้วครับ 1-0 แล้วครับจันดาบ
หนักแล้ว <chuckles> อลิซอนหัวตกด้วยโอ้โหแต่ว่ามุมนี้ยังไงก็เข้าฮะลูกากูคมอยู่แล้วด้วยฮะ ในเกมนะ ชีวิตจริงไม่รู้ <laughs>
ชีวิตจริงก็ขม
อ๋อ
เอาละครับไปต่อครับ1-0ครับเชลซีออกนำลิเวอร์พูลไปแล้วครับบอลอยู่ที่เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันลากขึ้นมาครับไปที่ทางฝั่งของโมซาร่าแล้วเบนชีเวลต้องออกมาต่อเคลียร์ก่อนแล้วครับ บอลข้างหน้าครับไปที่เทโก้ เอาแล้วฟาวครับเล่นเร็วทันทีครับดับไลขึ้นมาจังหวะนี้ฟีมิโนติดลูดิเกอร์ครับเคลียร์มา ลูกากูครับคนเดียวครับเจอกับกองหลังลิเวอร์พูล 3-4 คนครับลูกากูดึงรอเพื่อนก่อนครับ ออกไปซ้ายครับพูลิสิตหนีไม่ได้ครับจังหวะนี้ วางข้ามมาครับฟีมิโนให้มาพูลิสิตครับ
อืม
พูลิสิตจ่ายต่อมาครับเบสันเมาส์ออกไปขวาครับตรงนี้ซีเอ็ก ดึงแล้วยังไงครับบอลไม่ผ่านเตียโก้ครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ลิเวอร์พูลจะโต้ขึ้นมาเอาแล้วครับบ๊อบบี้ฟีมิโนหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ง้างแล้วโอ้โห
โอ้โห
เป็นลูดิเกอร์ครับถึงก่อนครับจังหวะนี้
โอ้โห
ครับเชลซีจะได้ย้อนบ้างครับ กลายไปติดดับไลครับดับไลขึ้นมา ฟีมิโนมีแทงขึ้นมาโมซาร่าซ้ายจังหวะนี้ปัดโค้งปัดได้ครับพีเตอร์เช็คโอ้โหแล้วซาดิโอมาเน่ มานี่ไหลขึ้นมาหาเตียโก้แอร์คอนตาร่าโยกหนึ่งทีแล้วจิ้มได้ครับซีเอกแล้วจะได้ย้อนอีกแล้วครับ Redfox ไปเลยครับโรเมลูลูกากูครับทางตรงครับจังหวะนี้เบียดโจโกเมสไปได้แล้วยังไงครับบอลถึงทางด้านลูกากูแล้ว3 คนครับโอ้โห
อืม
เกิน แทงขึ้นมาครับฟีมิโน่จ่ายมาแล้วกดเลยโอ้โห
อื้อฮือ
ถ้าเป็นเคป้านั้นไม่น่าจะรอดนะลูกนี้
<laughs>
ที่โกงที่โกง
แต่เป็นโค้ชอะดีแล้ว
ที่โกงที่โกง
<laughs>
เอาละครับเป็นเตะมุมของแดงลิเวอร์พูลครับโดยซาดิโอมาเน่ครับ มาเน่เล่นสั้นครับไปที่เทียโก้ยังไงครับจ่ายต่อมาเน่จังหวะนี้บังเหลี่ยมได้เอาแล้วซาดิโอมาเน่ไหลมาที่เทียโก้อาคอนตาร่าง้างแล้วปั่นโค้งเข้ามือครับโอ้โห
ติดเลย <chuckles>
เอายังไงครับบอล
อุ๊ย
ตาแลบขึ้นมาเบนชีเวลขึ้นถึงก่อนเอาแล้วยังไงครับ
อื้อฮือ
ผลเปลี่ยนแกนมาครับมาที่ฮาคิมเซียครับ กำลังฟอร์มดีครับซีเอกตอนนี้โยกหลอดขามาหนึ่งข้อเอาแล้วยังไงยังได้บอลอยู่ครับมาจ่ายไปติดฟาบิโยครับ
อุ้ย อื้อฮือ
ผู้ตัดสินย้อนให้ได้ฟาวครับจังหวะนี้ โอ้โหหลอดขาหลอดขา
โอ้ โหโรเบอร์สัน โอ้โหรอดเฉย
ตูบาซันบอกรอดใช่ไหมเตะซะเลยนะครับ
<chuckles>
เอาละ35 นาทีผ่านครับเชลซียังนำลิเวอร์พูลอยู่ครับ1-0ครับดิเจไม่มาครับ ไปที่จอร์จินโญ่ดีดอ้าวล่วงครับจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับ
อุ๊ย
คืนกลับไปที่ลูดิเกอร์ กองเต้ยังไงครับเจอกับหมอปลาครับมาดูสีครับคู่นี้ ให้มาที่ภูริสิทธิ์ครับภูริสิทธิ์ตั้งป้อมภูริสิทธิ์ดึงจังหวะได้คิดเตียนภูริสิทธิ์มาเจอเตียโก้เลยครับมายังช่วยกันซ้อนไว้ได้ดีครับลิเวอร์พูลขึ้นมาครับเอ็นโกโลกองเต้ เตะปาดไปที่เมาส์ครับ เมสันเมาส์ทางขวามีเติมแล้วจ่ายมาที่ฮาคิมซีเยกเอาละครับซีเยกถึงสลัง fake shot ถึงที่ครับซีเยกลากตัดเข้าในลูกนี้ไม่ได้ครับมา
อื้อฮือ โอ้แล้วเสียอีกแล้วโอ้ได้อยู่
ยังไงครับบอลตรงกลางครับไปที่โรเบร์ตัน จบครึ่งแรกครับ
อื้อฮือ
อ๋อยิงครั้งเดียว
<laughs> โอ้โฮ ผมว่าเกมมันตึงๆนะ โอกาสกันโอ้โฮ น้อยกันทั้งคู่ครับ
เป็นไงปีเตอร์เช็คผม ตัวโกงตัวโกง
โอ้โฮ เฮ้ยแต่ว่าผมยิงแบบเขาเรียกว่าไงอะเหมือนกับว่ายิงยังไม่ค่อยมีจังหวะแบบชัวร์ๆหรือว่าโล่งๆอะแบบส่วนใหญ่จะเป็นระยะไกลแล้วก็ยิง
ครับ
แบบง่ายๆไปหน่อยยังไม่ค่อยแบบมีลูกยากๆที่ปีเตอร์เช็คแบบช่วยไว้เลยครับลูกง่ายๆทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม
โอกาสยิง ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไร
ไปต่อครับ
ไม่รู้สกอร์จะออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ
<laughs> เอาได้เคลียร์ เอาละครับไปต่อครับครึ่งเวลาหลังครับบอลอยู่ที่พูลิสิกครับขึ้นมา
อื้อฮือ
โอ้โห มาถึงหวดเลยครับอาโด
อื้อฮือ โอ้โฮโวยวายเลยพูลิซิช <chuckles>
จิ้มขึ้นมาครับจังหวะนี้ไปที่เตียโก้เตียโก้ไหลขึ้นมาที่ซาเดโอมาเน่ครับ มาเน่หาช่องมาเน่แทงขึ้นมาลูดิเกอร์อีกแล้วครับโอ้โห
อื้อฮือ
แล้วเป็นเมสันมาเข้าไปมาซีเอก ยังไงครับซีเอกโยกซีเอกโยกแล้วเหลี่ยมได้ครับจังหวะนี้ไปหาธนันลิเจม ออกมาลูกนี้ติดฟาบินโญ่ครับ เอาป่าขึ้นมาครับเตียโก้คอนตาร่าแทงขึ้นมาจังหวะนี้มูฮัมเหม็ดซาร่าไหลมาที่ฟิมิโน่ครับ 1-2 เอาละครับดับไหลจ่ายมาโอ้โหลูดิเกอร์อีกแล้วครับมา
โอ้โฮ
โอ้โหเล่นดีจริงครับวันนี้ เอาละครับเตียโก้ไม่ผ่านครับไปที่โมซาร่าโมเมซาร่าไหลกลับมาที่เตียโก้คอนตาร่าทำชิง 1-2 โมซาร่าจ่ายมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้เตียโก้ ยิงไปไหนจาน
โอ้จะจ่อครับ โอ้โฮ
รอดนะครับรอด
เหลือเชื่อ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ก็ว่าไม่ค่อยได้เป็นตัวจริง
เฮ้ยเขาเจ็บของจริงอ่ะเขาเจ็บ
อ๋อ
ไปต่อครับไปต่อครับผม57 นาทีผ่านครับจังหวะนี้อ้าวพลาดครับลิเวอร์พูลตัดได้เอาละครับโอกาสทองของทางด้านลิเวอร์พูลครับซาดิโอมาเน่แล้วเทียเข้ามาลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับอ่ะ
อุ๊ย
แตรงกลางครับไปที่เมา สันเมาลากขึ้นมาครับเมสันเมายังครับเมสันเมา double แล้วไม่ผ่านครับจังหวะนี้จอร์จินโยแทงขึ้นมาลูกนี้ก็ยังติดอยู่ครับ ครึ่งหลังลิเวอร์พูลดักได้หมดเลยนะครับ60 นาทีผ่านครับสกอร์ยัง1-0ครับขึ้นมาฟิมิโน จ่ายมาแล้วเตียโก้ถึงบอลแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นกลับไปที่ลูดิเกอร์ได้
อื้อฮือ
บอลออกอ้าวเอาแล้วครับดับลันตัดได้จังหวะนี้ไหลมาลูกนี้แล้วมาแน่เอ้าแล้ว ยังไงครับ
ยังจะล้ำหน้าโอ้โฮ
ออฟไซด์ รอดอีกแล้วครับ กับดวงครับ บุตรแห่งแอนฟิลด์เหรอ
แอมบูแดนแฮงฟิลใช่ๆ
ที่นี่เวมบลีย์
<chuckles>
ไปครับเปิดขึ้นมาครับจังหวะนี้ ยังไงบอลอยู่ที่ลูดิเกอร์ครับเต็มมา เกอร์ไหลมาครับเบนชีเวลให้มาครับเมสันเมาลากขึ้นมาอ้าวโดนตัดได้ครับหมอปลาฟาบิโยแทงเร็วมาที่ดีวอกโอลิกี้มหาเทพหลุดขึ้นมาท่านมหาเทพจริงอ๋อมานี่
อา โอ้โฮ
อ๋อ
เกิน
โอ้ประตูผมโกงมากครับทุกคนเอาละครับบอลออกมาครับจังหวะนี้ดีวอกโอลิกี้ท่านมหาเทพเข้าขวาแล้วปั่นโค้งปักได้โอ้โหยังไง
โอ้โฮ <laughs>
เบนชิเวลอบตเคลียร์ก่อนแล้วป่ะ เอาละครับยังสวนไม่ขึ้นครับกดหนักเลยครับลิเวอร์พูล ดีวอกโอลิกี้ครับหลอดแกนมาสเตอร์บุตรแห่งแอนฟิลด์ตั้งป้อมแล้วจังหวะนี้จ่ายมาที่เฮนโดสั้นยิงฉลับครับ
โอ้โฮ
โอ้มาเป็นชุดครับ
โอ้โฮเอาไม่ได้เลยอะ
ดูครับจังหวะยิงบล็อกไปได้ครับนิดเดียวครับเม็ดข้าวสารเดียวนะภาษาอีสาน
<laughs>
ครับเตะมุมครับลิเวอร์พูลหลุยส์ดีอาร์ตนะครับมา ย้ายมาใหม่ครับให้มาที่ดิวอกโอลิกี้ตั้งป้อมจ่ายต่อมาที่หลุยส์ดีอาร์ตเปิดแล้วยังไงโอ้ยังไม่มาครับ
โอ้โฮ
ใครยังไม่แตกใครยังไม่แตกจะนับ
โอ้โฮยังไม่ได้เลยอะครับ
เอาละครับไปต่อครับทางด้านเชลซีครับ15 นาทีสุดท้ายครับขึ้นมาที่ริเจม ให้มาครับซีเอ็กจ่ายต่อมาที่คายฮาร์เวิร์ดครับจังหวะนี้เปิดขึ้นมาที่เมสันเมา เอาให้มาครับติโมแวร์เนอร์ตั้งป้อมจากง้างลูกนี้แล้วโอ้โห
โอ้โฮ
ลงมาใหม่ครับยังสดอยู่ครับแวร์เนอร์ครับดูครับ เอาเหลี่ยมขวาแล้วปัดลูกนี้บอลมันเลี้ยวน้อยไปหน่อยครับมา
อื้อฮือ
ตอดไปนะจะนับนะ
โค้งไม่พอโค้งไม่พอ
<laughs> 10 นาทีสุดท้ายครับ ได้ไม่ได้ครับเอาเลยครับแวนเนอร์ลงมาใหม่ครับยังสดครับแวนเนอร์โยกแวนเนอร์นี่ครับมี
โอ้โฮ
skill แวนเนอร์นี่รอดขาโอ้โหไม่รอดครับหมอปลาดักได้
อุ๊ยโอ้โฮ
แล้วไปที่ดีวอกโอลิกี้ ไหลต่อมาครับหลุยส์ดิอาร์ตมี skill เหมือนกันครับจังหวะนี้แทงขึ้นมาที่ดีวอกโอลิกี้หาช่องโอลิกี้จ่ายมาหมอปลาหลุดขึ้นมาแล้วหมอปลาทำไงโอ้โห โอ้หมอปลาพลาดครับจังหวะนี้
โอ๊ย มือลั่นผม
เอาละครับฮาเวิร์ ดยังไงเปิดขึ้นมาจังหวะนี้ติดโจโกเมสครับ
โอเค
ไปที่โมซาร่าซาร่าแทงขึ้นมาฟาบินโย
โอ้โฮ
จ่ายมาแล้วมีธงแล้วครับโอลิกี้ครับโอ้โห บีบหัวใจแล้วครับ5 นาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
ผมยังช็อกจังหวะหมอปลาไม่หายเลยเมื่อกี้
หมอปลาพลาด
กำลังดีๆเลย <chuckles>
ปาดมาครับดิเจม พักอกลงได้เอากดไม่ติดครับงานงอกไหมยังไม่งอกครับกอนเต้ ยาวครับไปที่เมสันมาปาดขึ้นมาที่ทางด้านคายฮาเวิร์ดแล้วอ้าวแล้วหมอปลาคึกครับตอนนี้ ไปที่โอลิกี้ครับโอลิกี้ให้มาที่หลุยส์ดีอาร์ตหลุยส์ดีอาร์ตตั้งป้อมดีอาร์ตวางยาวๆไปที่ดีวอกโอลิกี้ครับทางซ้ายขวามีได้มาที่เอนเดอร์สันได้เอาแล้วครับทด2 นาทีโอกาสสุดท้ายแล้วยังไงครับบอลดีเจมต้องเขี่ยวมาแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมโอ้โห
โอ้โฮ โอ้ โฮ โอ้โฮ ประตูเหนียวจัด โอ้
โอ้โห
เซฟไป5ครั้ง โอ้หลวงพ่อเช็ค โอ้โฮ
ผมโกงไงเกมนี้ผมใช้เช็คไง
<chuckles> โอ้แล้วผมยิง จังหวะที่แบบควรจะไปต่อดีๆได้ก็ไปพลาดครับโอ้โฮลิเวอร์พูล
1-0 ครับ
โอ้
1-0 ครับผมเป็นเชลซีนะครับ เอาชนะไปได้ครับแม่เกือบไม่รอดครับยิง2 ครั้งเข้า1แสดงว่าคมนะครับ
ครับ <chuckles> เหมือนกับว่าเป็นคำทำนายเล็กๆไหม
ครับผม
ให้เหล่านักลงทุนทั้งหลาย
แชมป์ครับแชมป์ แชมป์ครับแชมป์
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวต้องไปติดตามเกมจริงกันด้วยนะผมวันอาทิตย์นะครับ5รู้สึกว่าจะน่าจะ
ครับ
5 ทุ่มครึ่งนะครับผม
อาเป็นคืนวันอาทิตย์นะครับคืนวันอาทิตย์
ครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันได้ครับเป็นกำลังใจให้กับทั้ง2ทีมเลยครับลิเวอร์พูลกับทางฝั่งของเชลซีครับขอให้โชคดีทั้ง2ทีมนะครับขอบคุณทางฝั่งเพจดับไลท์ด้วยครับที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครั
ครับผม ขอบคุณ Redfox ด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
บ ขอบคุณครับหัวหน้า Redfox Gaming